สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะทุกคนือน,นี้เดมกน้อใหม่หมกมองน้อใหม่ค่ะได้กขาวเจ้าแล้วมืนน่อวานไม่ได้ค่ะทุกคนกินข้าวแล้วันเข,าข้เขาวเทียมจา้าใส,ส่สามสัดนะหมกน้อใหม่หมกเสี

Gracias. Sí. bom hum. nessa hum. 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 ขอเห็นมองเองกข่าวกูเอ กับเขาบุกไปเสียงไปบุเก็เลยมาวีมืงขอยเริน ลงนี่นาฝนทุกคนนี่เขาว่ามงอื่นฝนสิตกหนักรอสัอกโรงเรียนสิปิดจะปิดเรียนนี่บวมประเทศก่อนปิดสองเแบบฝนตกแห้งตั้งนี่ทำเป็นทำเป็นฝนตกแห้ง เีว่ามันอาจเป็นอันตรายชีิโรงเรียนเขาสิปติดใจเขาสิเตือนประชาชนเนาะเขากระชับกดเรียน,อย,นอยานนำถวมนำหลากใช่ไหม คุณอย่างลมทั้งอย่างพะลุพายุพายุเข้าเจาเลยอตรเียมแล้วก็เปลี่ยนกระชา่ชนใหม่อกหนกบ้า้ระวังิสีเนาะ คนก่อยกินหมกน่าใหม่เป็นแบบเสีบละถ้ามากินอาหารบานเท่าเขากะมากินอาหารบานตอนก่อยเป็นยังไง ก่อยมันนั่งกินขว่าเจ้ากินรองรับแกะมันนั่งกินาะว่ามันแจงเนาะรองรับแกะมันมือดนะจ๊ะามันกดยังกันว่าขนมามันนั่งกินว้าเป็นที่ประจำค่อย Alta tensione tra Israele e Girana, secondo il New York Times accordo del MIDI per la liberazione di 50 ostaggi, il ministro della difesa ha prosetto in Libano lavoriamo alla de-escalation. Ovire gli israeliani colpito un campo profughi a <coughs> nord di Gaza, meno 17 morti. 有种。走走 I'm not there. โมเลนจะกินเมนูนี้ต่อจ้ะขอบคุณหลายๆค่ะขอบคุณผู้ติดตามนะคะรับชมขอบคุณหลายๆค่ะบ๊ายบายหมดเวลาพอกันแล้วค่ะ